สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมา เก็บเมล็ดยิมโน การล้างเมล็ดยิมโน แล้วก็ขั้นตอนการเพาะเมล็ดนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ ภาพที่เห็นนี่ก็คือ ฝักเมล็ดยิมโนนะครับ ที่สุกแล้วก็มันจะเป็นสีออกชมพูนี่ครับ แล้วก็ มันจะมีรอยแตกอย่างนี้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือเมล็ดที่ สุกแล้วนะครับ เป็นฝักที่สุกแล้วเราสามารถ บิดเบาๆมันก็จะหลุดออกเองเลยครับ แบบนี้ครับผม ข้างในก็จะมีเมล็ดแล้วก็มี เหมือนกับแก้วมังกรนะครับอยู่ข้างในแต่ว่าอันนี้เป็น แคคตัสแล้วเนาะ อุปกรณ์ของเราก็คือกระชอนตักปลานะครับ หนึ่งอัน เอามาทำอะไรนะครับ แบบนี้ครับผม แบบนี้บีบเมล็ดแล้วครับ บีบฝักนี่ครับ บีบลงไป เราก็จะมาทำการล้างเมล็ดนะครับ เพื่อเอาเมือกแล้วก็ไอ้ที่เป็นสีชมพูชมพูข้างในมันเนี่ยออกเพื่อจะไม่ให้มันเป็นรานะครับ บีบเมล็ดออกให้หมดครับ ออกจากฝักให้หมดครับ แล้วก็เอามือกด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 ถูวนไปแบบนี้นะครับ จนสีชมพูนี่ ให้สีชมพูมันหมดนะครับ ถูวนไปเรื่อยๆครับผม นี่เริ่มหมดแล้วครับ เนี่ยให้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็พอใช้ได้แล้วครับผม โอเคครับ ต่อไปเราก็จะนำมาผึ่งแดดนะครับ ให้มันแห้ง นี่ <laughs> จะมีแคคตัสที่เลี้ยงไว้นะครับ นี่ครับ ผ่านไปสัก 1-2 ชั่วโมงก็แห้งแล้วครับ ถ้าแดดแรงนะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ โอเคต่อ เก็บมาแล้วเรียบร้อย ไม่เยอะครับ1ฝักก็ประมาณนี้แหละครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็คือ กล่องกับข้าวนะครับ ที่เรากินแล้วนะครับก็เก็บมา การเพาะมีหลายวิธีนะครับ ส่วนผมก็จะใช้กล่องกับข้าว วัสดุปลูกก็จะมีพีทมอสครับผม จะร่อนก็ได้ไม่ร่อนก็ได้นะครับ ต่อไปก็ มะพร้าวสับกับมะพร้าวสับ ขั้นตอนแรกก็เอากาบมะพร้าวสับลงไปครับ นี่ใส่ให้หมดเลย ต่อมาก็พีทมอสครับ ส่วนไหนที่เป็นก้อนแล้วก็จะบี้ๆให้มัน แตกหน่อยนะครับ การเพาะเมล็ดมี หลายวิธีนะครับ เพาะแบบเปิดแล้วก็แบบปิด แบบปิดผมเคยเพาะแบบ เอาพีทมอสใส่กระถางแล้วก็มัดถุงแกงใส่ คลิปนี้จะลองมา เพาะใส่กับกล่องกับข้าวนะครับ กล่องใส่กับกล่องกับข้าว ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ กดให้เสมอกันนะครับ ก็จะได้ความลึกประมาณนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะฮะ นี่ก็จะมาลองดูครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ต่อไปก็ใส่น้ำยาเร่งรากแล้วก็กันรานะครับ ฉีดให้จนชุ่มเลยนะครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ โรยเมล็ดได้เลยครับผม เป็นหย่อมๆเลย เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่ต้องโรยแบบเสมอกันหน่อยนะครับ แต่นี้ พลาดนิดนึง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ปิดฝาได้เลย ปิดให้แน่นครับ เสร็จแล้วก็เขียนวันที่ครับผม แล้วก็เขียนชื่อ เมล็ดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไม่เขียนแล้วครับ ใช้วิธีการจำเอา ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม